สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ ใส่ กล้องครับ เป็น น่าจะเป็น Action Camera นะครับ รุ่นอะไรครับรุ่นครับ โอ้โห นี่นะครับเป็น Action Camera Eken H9R นะครับตัวนี้ Wi-Fi น้ำ 30 เมตร มี 4K Ultra HD กล้องอีก12 ล้านครับ ผมแกะเลยครับ แกะดูกันนะ ข้างในมีอะไรบ้างครับ ทิ้งไป เรามาดู ตัวภายนอกกันก็ได้ครับ นี่ครับ โฟโต้ 12 ล้านเมกะพิกเซล กันน้ำเปล่า 30 เมตร Wi-Fi อะไรนี่ แบตเตอรี่ 1,050 มิลลิแอม หน้าจอ 2 นิ้ว LCD Wi-Fi วิดีโอ 4K HDMI อันนี้ มุมองศาหรือเปล่า มุมมองหรือเปล่า 170 นะครับ ไอ้โปรตัวนี้เป็น มีเลนส์มาให้นะครับ แถมเลนส์ เดี๋ยวดูข้างใน อ้าว อะไร แกะตัวนี้ก่อนนะครับ บีบนะครับ บีบแล้วดัน ดูข้างในก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง ไป อันนี้อะไร ใส่ชาร์จนะครับ มีชาร์จของ มีเขียนอะไร มาชาร์จ คู่มือครับคู่มือ นี่ภายในคู่มือ มีรายละเอียดนะครับ ไม่พูดมากครับ เป็นข้อพ่อครับ อันนี้สายอะไรครับไม่รู้เหมือนกัน ดูอีกกล่องนึงครับ อันนี้น่าจะเป็นสายรัดแถมมาครับ นี่ อันนี้ไว้สำหรับ จับแฮนด์บาร์หรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ต้องดูรีวิว channel อื่นก่อนก็ได้ครับ ค่อยมาดู channel นี้ อันนี้น่าจะเป็น ตัวสำรองหรือเปล่า นี่เป็นฐาน ไม่รู้นะครับ แบบมั่วๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ เป็น อันนี้เป็นฐานติดหมวกกันน็อกหรือเปล่า น่าจะใช่ ได้สองอัน อ๋อ รีโมทครับ อ๋อ นี่คงเป็นสายของเข็มขัดรีโมทแน่นอน ไม่บอกก็น่าจะรู้ อันนี้ เป็น กรอบแบบเปลือยหรือเปล่าครับ ก็ดีนะ ได้เยอะได้เยอะ มาดูกล้องนะครับ อีเช่น ไม่มี SD card โอ้ผมลืมครับ มันต้องใส่การ์ดก่อนหรือเปล่า อันนี้แกะไงวะ โอเค โง่อีกแล้วกู อ๋อ ดึงออกนะครับ แม่งเอ้ย โง่ตั้งนาน อันนี้ต้องแกะดูภายในดีกว่าว่าแกะไงวะ เป็นแบบนี้ ย่า ดูนะครับ โคตรดำ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้ครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่หัดเล่นครับ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้ปุ่มด้านข้างนะครับ ขนาดไฟล์ บันทึก แสดงวันที่การเปิดเผย ความละเอียด ระเบิด ระเบิด ระเบิดเชียร์ เวลาต่อเนื่อง ความถี่ไฟฟ้า ภาษา วันและเวลา เสียง 180 โอ้ option เยอะครับ ตัวนี้ format ปรับค่าใหม่ทั้งหมด ไม่เป็นดีเซน รุ่น มาดูตัวแรกครับ อ๋อ ปรับ ถ้าเป็น 1080p นี่จะเป็น ในท้ายมันจะเป็น 60 frame rate อ่ะ มั่วหรือเปล่าวะ มันเหมือนกัน อันนี้ไม่ชัวร์ครับ ต้องไปดูอีก มี 4K ตั้งเป็น 4K ได้ 25 frame rate 22.7K ครับ 700อ๋อ เป็นตั้งค่า อันนี้ไม่มั่นใจครับ กดออกแม่งยังไง สัมผัสก็ไม่ได้ อ๋อ แสดงวันที่ครับ อันนี้ปิดอยู่ แล้วก็ เปิดครับ การเปิดเผย คืออะไร ไม่มั่นใจ เอาเชี่ย ความละเอียด อ๋อ รู้นะครับ แบบ กดตกลงนะ กดข้างหน้าแล้วก็ ระเบิด อ๋อ กดกลับเลย กดปุ่มนี้นะครับ กดกลับ อันนี้เป็นกดตกลง หน่วงเวลาหรือเปล่าตัวนี้ เวลาต่อเนื่อง ความถี่ไฟฟ้า อันนี้ไม่มั่นใจ สรุปกูมารีวิวมันแนะนำเชี่ยอะไรนะ ไปดูอันเองนะครับ มีไทย เกาหลี ญี่ปุ่น เวลา อย่างนี้ ที่ 26 นะครับ เดือนหรือเปล่านี้โอ้แหม เดือน10 26ครับ ประมาณ18อันนี้เวลา อันนี้ไม่ทราบครับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งใหม่อีกทีหนึ่ง เสียง ชัตเตอร์ปิด ระดับเสียง3อ๋อไปละ หมุนอะไรวะ ตั้งเวลาถ่ายหรือเปล่า น่าจะใช่ นี่หมดไปกับพลังงาน ฟอร์แมต ปรับค่าทั้งหมด อันนี้น่าจะ setting ค่าโรงงานหรือเปล่า รุ่นนี้คืออะไร นี่น่าจะเป็นชื่อ ID เข้า เชื่อมกับ โทรศัพท์หรือเปล่าครับ น่าจะใช่ ถ้าผมไม่มั่วนะ นี่ดับครับ ดับเฉยครับ กดแช่ ดับกด เปิดแล้วกดแช่ อันนี้ 4K ครับ ลองกดถ่ายครับ ถ่ายไม่ได้ครับ ไม่มี Memory Card นะครับ นี่ครับหน้าตา อันนี้ก็อย่ามั่วๆนิดนึงครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าของแถมเยอะมากครับ ของแถม นี่ครับ ได้หมดนี่ครับ ของแถม ลองไป ศึกษาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็หาวิธีใช้อีกทีนึง ผมแค่มาแกะให้ดูเฉยๆครับ ก็แนะนำอะไรนิดนึง ได้นิดเดียว แต่เขาบอกว่าตัวนี้นะเหมาะสำหรับทำ channel นะครับ พอดีสำหรับ biker นะครับ ที่ใครต้องการกล้อง Action Camera สักตัวมาทำ Channel นะครับ ผมแนะนำครับตัวนี้เลย ราคาพอจับต้องได้ครับ อยู่ที่พันต้นๆนะครับ ครับ